สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel มอมดนะครับ ในคลิปนี้พวกเราจะพูดถึงเรื่องอาหารของมด ว่าถ้าเราเลี้ยงมดเนี่ย เราจำเป็นต้องให้อะไรมันกินบ้างนะครับ มดต้องการสารอาหารหลักๆ 3 อย่างด้วยกันครับ ได้แก่ น้ำ น้ำตาล และโปรตีน เรามาพูดถึงน้ำกันก่อนนะครับ มดก็เหมือนสิ่งมีชีวิตทั่วไปที่ไม่สามารถขาดน้ำได้โดยเด็ดขาด ถึงแม้ว่ามดจะสามารถได้รับน้ำจากนำ้หวาน และจากน้ำที่เราใส่ไว้ให้ในหลอดทดลองที่มดอยู่อยู่แล้วเนี่ย การมีน้ำดื่มสะอาดแยกให้มดโดยเฉพาะก็จะเป็นการดีกว่า จากประสบการณ์ของผมนะครับ ถึงเราจะให้นำ้หวานและมีน้ำเหลืออยู่ในหลอดทดลองที่มดอยู่อยู่แล้วเนี่ย แต่ถ้าเราวางถาดน้ำแยกไปให้ มดก็จะมากินอยู่ดีครับ โดยน้ำที่เราให้มดเนี่ย ก็ควรจะเป็นน้ำดื่มนะครับ ไม่ใช่น้ำประปา ในการให้น้ำมด มีข้อควรระวัง คือควรให้น้ำมดแค่ในปริมาณที่พอดี ไม่มากเกินไป เพราะหากน้ำเยอะเกินเนี่ย มดอาจจะจมน้ำตายได้ โดยวิธีการให้น้ำที่ปลอดภัยกับมดเนี่ย ส่วนตัวผมใช้อยู่ 2 วิธีด้วยกัน วิธีแรกคือนำสำลีมาใส่ถ้วยเล็กๆ แล้วใส่น้ำลงไปให้สำลีชุ่มพอดี เพื่อให้มดมาดูดน้ำจากสำลีได้ วิธีที่ 2 คือเอาน้ำใส่หลอดทดลอง แล้วอุดด้วยสำลี โดยวิธีนี้จะอยู่ได้นานกว่าวิธีแรกครับ สารอาหารต่อไปที่มดต้องการก็คือน้ำตาล โดยมดเนี่ยต้องการน้ำตาลเพื่อเป็นพลังงานในการทำงานต่างๆ น้ำตาลจะมีความสำคัญมาก โดยเฉพาะกับมดงานที่ต้องทำงานอยู่ตลอดเวลา โดยเราสามารถให้น้ำตาลมดได้ง่ายๆ ด้วยการให้นำ้หวาน หรือน้ำผึ้งก็ได้ครับ โดยข้อควรระวังในการให้นำ้หวาน ก็เหมือนกับการให้น้ำเปล่าเลยครับ คือไม่ควรให้ในปริมาณที่เยอะเกินไป ควรให้ในปริมาณที่พอดี เพื่อป้องกันไม่ให้มดจมนำ้หวานตาย หรือเราจะใช้วิธีเดิมที่ใช้กับน้ำเปล่าก็ได้ครับ โดยส่วนตัวเนี่ย ผมผสมน้ำเปล่ากับน้ำแดงในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 เพื่อให้นำ้หวานไม่ข้นจนเกินไป และสามารถซึมผ่านสำลีได้โดยง่ายครับ ทีนี้เราก็มาถึงสารอาหารสุดท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่งก็คือโปรตีนนั่นเอง โดยโปรตีนเนี่ยเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อราชินีในการวางไข่ และจำเป็นต่อตัวอ่อนในการเจริญเติบโต ถ้าตัวอ่อนได้รับโปรตีนน้อยเกินไป มันก็อาจจะไม่ฟักเป็นตัว หรือไม่ก็อาจจะฟักเป็นตัว แต่มีขนาดตัวที่เล็กกว่าปกติ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาเราเลี้ยงมดจากราชินีเพียงตัวเดียวเนี่ย เราจึงมักจะได้มดงานชุดแรก หรือที่เราเรียกกันว่ามดงานชุดแนเนติก ที่มีขนาดเล็กกว่าปกติ ทั้งนี้ก็เนื่องจากในตอนที่มดงานชุดแนเนติกยังเป็นตัวอ่อนอยู่เนี่ย พวกมันได้รับสารอาหารที่ราชินีเก็บสะสมไว้ในตัวอย่างจำกัดเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ยังไม่มีเหล่ามดงานที่จะช่วยหาอาหารมาบำรุงตัวอ่อน พวกมันจึงได้รับโปรตีนน้อย และโตมามีขนาดที่เล็กกว่าปกติ เราสามารถให้โปรตีนมดได้ด้วยแมลงตัวเล็กๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถจับแมลงที่เราเจอรอบๆบ้านให้มดของเรากินได้ แต่เราก็ต้องแน่ใจว่าแมลงที่ให้มดของเรานั้นสะอาด ไม่มียาฆ่าแมลง หรือสารปนเปื้อนที่อาจเป็นพิษกับมดของเราได้ ดังนั้น การซื้อแมลงจากร้านขายอาหารสัตว์ต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกที่เราสามารถมั่นใจในความปลอดภัยได้มากกว่า โดยแมลงที่เป็นที่นิยมและหาซื้อได้ง่าย ก็อย่างเช่น หนอนนก จิ้งหรีด และแมลงสาบเรดรัน โดยเราควรจะเปลี่ยนอาหารที่เราให้มดของเราอยู่เรื่อยๆ เพราะหากให้อาหารแบบเดิมซ้ำๆนานๆเนี่ย มดของเราอาจเบื่อและไม่กินอาหารได้ สำหรับวิธีให้โปรตีนกับแมลงของเราเนี่ย ส่วนตัวผมจะนำแมลงไปน็อกในช่องฟรีซให้เขาตายก่อนที่จะให้มดกิน เนื่องจากการให้แมลงเป็นๆกับมดของเราเนี่ย อาจทำให้มดได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับเหยื่อได้ หากรังมดของเรายังมีจำนวนมดงานไม่มากเท่าไหร่เนี่ย เราควรตัดแมลงไปชิ้นเล็กๆก่อน เพื่อช่วยให้มดสามารถกินเนื้อและของเหลวภายในตัวของแมลงได้ง่ายขึ้น สำหรับปริมาณและความถี่ในการให้อาหารมดเนี่ย เราไม่ต้องให้บ่อยมากก็ได้ครับ 3-4 วันให้ทีหนึ่ง และเวลาให้ทีหนึ่งเนี่ย ก็ไม่ควรให้มากจนเกินไป ควรให้ในปริมาณที่มดกินหมดแน่ๆ เพราะหากมดกินเหลือ เศษซากของอาหารอาจก่อให้เกิดเชื้อราในรังของมดได้ ซึ่งหากเชื้อราเกิดลุกลามไปทั่วแล้วเนี่ย มันสามารถฆ่าตัวอ่อนและมดของเราได้เลยนะครับ ทั้งนี้ความถี่และปริมาณของการให้อาหารต้องปรับตามขนาดของรังมดด้วยนะครับ บางคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่ามีแค่มดงานที่ออกมากินอาหารนี่ แล้วราชินีกับตัวอ่อนที่อยู่ในรังจะได้รับสารอาหารได้ยังไง คือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับ ว่ามดมี2กระเพาะ คือกระเพาะของตัวมันเอง และ social stomach หรือกระเพาะเพื่อสังคม มดเนี่ยสามารถขย้อนอาหารจาก social stomach ของมันออกมาแบ่งให้มดตัวอื่นๆในรังกินได้ ด้วยกระบวนการที่เรียกว่า trophallaxis หรือก็คือการที่มด2ตัวประกบปากกันเพื่อให้มดตัวหนึ่งขย้อนอาหารให้มดอีกตัวหนึ่งกิน ถ้าดูผ่านๆเนี่ย บางคนอาจจะเข้าใจผิด คิดว่ามดจูบกันอยู่ก็ได้ครับ ดังนั้นถึงราชินีและตัวอ่อนจะไม่ได้ออกไปหาอาหาร พวกมันก็ยังสามารถได้รับอาหารผ่านกระบวนการ trophallaxis จากมดงานได้ครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และความสนุกจากคลิปของเรากันนะครับ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ